อันนี้เป็นรีวิวฆ่าตัวตาย
มาเราถือให้มามาเราถือให้มา
<laughs> รีรีวิวฆ่าตัวตายมากอันนี้คืออันนี้คือน้ำ น้ำอะไรวะ น้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วมันเป็นรูป <laughs> มันเป็นรูปมะพร้าวอ่ะแล้วมันก็บอกว่า มันไม่มีภาษาอังกฤษอ๋อมีภาษาอังกฤษเขียนว่า coconut milk แต่มันใส่ในขวดแบบว่าพร้อมดื่มอ่ะ แล้วเราเห็นในหลายๆ หลายๆหลายๆร้านมากเลยที่มันมี Product หน้าตาประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น coconut milk coconut juice coconut milk coconut juice mix อะไรพร้อมดื่มซึ่งแบบเออว่ะเป็นไงวะ อยากรู้ว่า ว่าเป็นยังไงหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าคนจีนคนญี่ปุ่นเขามากินน้ำมะพร้าวบ้านเราแล้วเขาบอกว่ามันไม่อร่อยเราก็เลยแบบรีวิวฆ่าตัวตายคราวนี้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตึงดึงตึงดึง เชี่ย เอาไปทำกับข้าวได้เลยอ่ะ
หรือเปล่า
<laughs> ดมดูดิ
อร่อย
จริงเหรอ
อืม ไม่อร่อยเหรออร่อยเดียว ใส่น้ำเย็นๆแล้วไปปั่นอร่อยเลย คือเล
อะไร
คือเลเวลประมาณแบบเอาไปใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั่นพอดีเลยอร่อยเลยเหมือนแบบว่าน้ำมะพร้าวปั่นใช่
เออใช่ไหม มันเป็นเหมือนน้ำ น้ำมะพร้าวปนกับ ปนกับน้ำกะทิอ่ะ
อืม
เอ้ยนึกออกแล้ว มันเหมือนน้ำกะทิที่ใส่ในขนมหวา
เหมือนกะทิชาวเกาะเลย
มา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 แล้วเหรอ
เหมือน ไม่ใช่ไม่ใช่อบดอกไม้ได้นี่เหมือนกะทิชาวเกาะธรรมดา
เพราะว่ารสชาติมันเหมือนน้ำกะทิที่เอาไว้ใส่ขนมหวานน้ำกะทิอ่ะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าหวานน้อยกว่าหน่อยนึงคือใส่น้ำเชื่อมใส่น้ำเชื่อมน้อยกว่าหน่อยนึงถ้าจะถามว่ากินได้ไหมก็
ได้อยู่
ก็กินได้นะรสชาติไม่ฆ่าตัวตายเท่าไหร่แต่ก็แอบสยองเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเอาไป mix อะ ใส่กับ
ทำพีน่าโคลาด้าได้เลยน้ำสับปะรด
เออใช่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 
เนี่ยพอดีเลย
ใส่น้ำสับปะรดใส่พีนาโคลาด้าแล้วเออแล้วก็ไม่ต้องใส่เหล้าใช่ไหม
ใส่สิ
<laughs> แล้วก็รสชาติก็จะดีเออใช่เอาไป mix เออว่ะ เนอะเอาไป mix ทำ
อืม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ผ่านครับผ่าน ผ่านให้คะแนนสักหกเต็มสิบถึงรสชาติจะไม่แบบว่าหวานอร่อยน่ากินมากเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าใช้งานได้กินได้เออสมควรแหละที่เขากินกัน ไม่เลวร้ายมาก
ใช่มันไม่เย็นด้วยแหละเลยยังไม่อร่อย
แต่เออแต่มันไม่เย็นว่าแล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นต่อให้มันเย็นๆแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากินต่อโอเคโอเครีวิวฆ่าตัวตายจบครับ